สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการติด gps นะครับ อันนี้เป็น gps ให้กับรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้จะเป็น Honda Civic เอฟ บี นะครับ ทีนี้ตัว gps นะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลัง ก็จะช่วยเราในเรื่องของ อาการ tracking ต่างๆนะครับ ความปลอดภัยด้วยนะครับ เวลารถหายหรือรถอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ตัวนี้จะสามารถแท็กได้นะครับ มาดู ด้านในนะครับ ตรงนี้ แกะออกมาก็จะเป็นใช้ซิมโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่มีเน็ตนะครับ อยู่ในนี้นะครับ พอแล้วก็สายที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีสามเส้น เป็นกราวสีดำนะครับ สีแดงก็คือ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวสีเขียวก็คือ อไฟ accessory นะครับ เวลา เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟจะเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนสีขาวนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ม้วนเก็บไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรีเลย์มากกว่า ก็ใช้แค่สามเส้นครับ ทีนี้วิธีการ เรามี gps แล้วเราก็รื้อ คอนโซลหน้านะครับ วิธีรื้อ ตัว Civic เอฟ บี นะครับ อันนี้ผมรื้อออกมาแล้ว เพิ่งนึกได้ว่าต้องอัดคลิป ก็ ไปเอากล้องมาอัด เพื่อจะได้แชร์ให้เพื่อนๆ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวด้านล่าง อย่างนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ ก็ดึงคลิปออกมาเลยนะครับ ตรงๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ คลิปก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านบนก็ เหมือนกันครับ งัดออกมาตรงๆ เป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะวาง gps ไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อรับสัญญาณ ดาวเทียมข้างบน ลงมานะครับ จะได้ไม่อับสัญญาณ แล้วก็ จะวายสายเข้าไปในนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวหาไฟ สิบสอง โวลต์ ไฟ Accessory แล้วก็กาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Wiring Diagram ก็จะไวหน่อยนะครับ อันนี้ผม ไม่มีนะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยวจำสายดูครับว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน ครับ อันนี้ผมก็วางติด gps ไว้นะครับ ด้านบนให้รับสัญญาณได้ชัด แล้วก็ ย้ายสายออกมาด้านหลังด้านล่างนะครับ ทีนี้ เพื่อนก็มีสามเส้นก็หา สำหรับรุ่นนี้นะครับ สีขาวก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ คงที่นะครับ แล้วก็สีแดงก็คือไฟ เห็นไหมเอ่ย Accessory เวลาเราเปิดสวิตช์แล้ว ไฟ สิบสอง โวลต์ก็จะมานะครับ แล้วก็ส่วนกราวผมไปฝากไว้กับตัวถังนะครับ เพื่อลดการตัดต่อสายไฟนะครับ สามเส้นไม่ยากอะไรนะครับ เอ ถ้ารุ่นอื่นไม่ชัวร์เพื่อนๆก็ใช้มัลติมิเตอร์นะฮะ เช็คก็ได้นะครับ เลื่อนมาที่ไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็จ้ำหาไฟนะครับ โอเค คือครับ อันนี้ก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่เหลือ ตึ๊ดๆ กรอบข้างบนข้างล่างครับ หลังจากต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เดินสายให้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบกลับนะครับ อันนี้ประกอบกลับปกตินะครับ นี่ผมก็มาเช็คสัญญาณนะครับ ก็รถคันนี้ออนไลน์แล้วนะฮะ
สำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถเช็คสัญญาณผ่านมือถือหรือว่า พี ซี โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ อันนี้สัญญาณก็มาปกตินะครับ ก็เราจะรู้ว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ วิ่งไปทางไหนนะครับ ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ
ก็ก่อนติดก็คิดกันให้ดีๆนะครับ ว่ามีประโยชน์หรือเสียประโยชน์นะครับ เราพ่อบ้านทั้งหลายนะฮะโอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ